แล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มที่เฝ้ารอเหมือนกันก็คือข้าราชการที่บรรจุใหม่ตามนโยบายที่บอกว่าจะปรับเงินเดือนให้นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งข้าราชการบรรจุใหม่ในพื้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะเขาก็ออกมาขอบคุณรัฐบาลหลังมีการปรับฐานเงินเดือนก็มองว่าสอดคล้องกับค่าครองชีพพร้อมเสนอหากว่าเป็นไปได้ควรมีการปรับฐานเงินเดือนทางระบบค่ะ และว่านี้นะคะถือเป็นวันแรกที่มีผลบังคับใช้ในการปรับเงินเดือนแรกบรรจุกลุ่มข้าราชการพลเรือนและเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยส่วนใหญ่ค่ะก็มองว่าเป็นการปรับฐานเงินเดือนแรกบรรจุที่สอดคล้องกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นในปัจจุบันและก็ยังเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่รวมไปถึงการสร้างแรงจูงใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่จะสอบเข้ารับราชการในอนาคตด้วยนายที่ขทัดทองบุญนักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการเทศบาลนครหาดใหญ่เปิดเผยค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยรับราชการมาเป็นระยะเวลา2 ปีแล้วค่ะมีเงินเดือนแรกบรรจุเนี่ย15,060 บาทแต่ว่าด้วยปัจจุบันค่ะยอมรับว่าค่าครองชีพในการดำรงชีวิตทั้งค่าอาหาร สิ่งของต่างๆสาธารณูปโภคหรือว่าของใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันเนี่ยมีราคาเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่อนข้างที่จะสวนทางกับรายได้ประกอบกับการปรับฐานเงินเดือนข้าราชการบรรจุใหม่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นมานานแล้วก็เลยมองว่าเป็นข่าวดีที่จะช่วยสร้างขวัญและก็กำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานพันปือก็ตามนะคะส่วนตัวก็อยากให้มีการปรับฐานเงินเดือนของข้าราชการแล้วก็พนักงานทางระบบเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยประชาชนทุกคนเขาล้วนได้รับผลกระทบจากภาวะค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยทางนี้ก็เพื่อที่จะสร้างความเท่าเทียมและก็ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมค่ะลองฟังเสียงแรกค่ะ
รู้สึกดีใจครับที่ได้ปรับ อัตราเงินเดือนเพิ่มขึ้นเพื่อเอามาใช้จ่ายในส่วนต่างๆเพราะว่าค่าครองชีพในปัจจุบันก็มีการปรับตัวที่สูงขึ้นทำให้ส่งผลกระทบต่อ คนที่เพิ่งมาบรรจุใหม่ เป็นอย่างมากครับ คนที่บรรจุไปแล้วผมความคิดเห็นส่วนตัวนะครับคาดว่ามันน่าจะปรับแบบทั้งระบบไปเลย เพราะว่ามันก็ ส่งผลกระทบโดยวงกว้างอยู่แล้วเพราะว่าค่าใช้จ่ายอะไรมันก็เพิ่มขึ้นหมด
ขณะที่นางสาวนภัสวรรณบินมัดเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครหาดใหญ่ก็บอกนะคะว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกดีใจค่ะที่มีการปรับฐานเงินเดือนให้สอดคล้องกับค่าครองชีพในปัจจุบันเพราะยอมรับว่าแต่ละวันเนี่ยพี่น้องประชาชนต้องแบกรับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่สอดคล้องกับเงินเดือนที่ได้รับแล้วก็มองว่าการที่รัฐบาลมีแนวทางการปรับฐานเงินเดือนแรกบรรจุที่ชัดเจนพนีเนี่ยจะทำให้ผู้ปฏิบัติงานมีความตั้งใจในการทำงานอยู่แล้วเนี่ยมีขวัญแล้วก็กำลังใจในการทำงานเพิ่มมากขึ้นรวมทั้งจะเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ที่จะสอบเข้ารับข้าราชการในอนาคตอีกด้วยค่ะลองฟังเสียงแรกค่ะ
ก็รู้สึกก็ดีใจนะคะที่มีการปรับเงินให้สอดคล้องกับค่าครองชีพในปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะเพราะคิดว่าตอนนี้ค่าครองชีพที่อยู่ในตอนนี้ก็คือค่อนข้างสูงซึ่งอาจจะ ไม่สอดคล้องกับ เงินเดือนข้าราชการใหม่เท่าไหร่อะค่ะ ก็เป็นการสร้างแรงจูงใจในการสอบเข้ารับราชการของข้าราชการที่ คือสำหรับคนนอกที่อยากเข้ามาเป็นข้าราชการด้วยค่ะสำหรับคนที่มีความสามารถแล้วเขาอยากจะแบบ สอบเข้ารับราชการ ด้วยค่าเงินเดือนที่สูงขึ้น ค่ะแล้วก็เป็นแกนแรงจูงใจให้กับคนที่บรรจุแล้วด้วยที่แบบทำงานอยู่ทำงานดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะได้เลื่อนจะได้ขึ้นเงินเดือน
ทีนี้มาแลกการปรับเงินเดือนค่ะเขาบอกว่าจะมีผลพร้อมกับการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุในปีที่1และปีที่2โดยจะทยอยปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุตามคุณวุฒิที่เพิ่มขึ้นในอัตรา10%ภายใน2ปีอย่างเช่นคุณวุฒิระดับปริญญาตรีจากเดิมเดือน 15,000 บาทก็จะเป็น 16,500 บาทในปีที่1แล้วก็ปรับเป็น 18,150 บาทในปีที่2ส่วนผู้ที่ปฏิบัติงานในตำแหน่งที่ใช้วุฒิปวชนะคะก็จะมีเงินเดือนไม่น้อยกว่า 11,000 บาทภายใน2ปีแล้วก็จะปรับอัตราเงินเดือนของวุฒิอื่นๆให้สอดคล้องกันด้วยค่ะ
ทางนี้นะคะก็ยังเห็นควรปรับเพดานเงินเดือนรวมค่าครองชีพชั่วคราวจากเดิมเนี่ยเงินเดือนไม่ถึง 13,285 บาทเป็น 14,600 บาทแล้วก็ปรับเพดานขั้นต่ำของเงินเดือนรวมกับเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวจากเดิมเนี่ยเดือนละ 10,000 บาทเป็นเดือนละ 11,000 บาทแล้วก็ปรับเพิ่มการครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญขั้นต่ำจากเดิมเนี่ย 10,000 บาทเป็น 11,000 บาทส่วนกลุ่มข้าราชการที่บรรจุเข้ามาก่อน 1-2 ปีนะคะก็จะมีการพิจารณาการปรับฐานเงินเดือนให้มากขึ้นว่าข้าราชการบรรจุไหมที่ได้เงินเดือน 18,000 เล็กน้อยเพื่อให้มีช่องว่างระหว่างเงินเดือนของข้าราชการเดิมที่เพิ่งเข้ามาและก็ข้าราชการบรรจุไหมแต่ว่าข้าราชการระดับผู้เชี่ยวชาญนะคะหรือว่าระดับอำนวยการในระดับ 49 จะไม่มีการปรับขึ้นนะคะเพราะว่ามีฐานเงินเดือนที่สูงอยู่แล้วค่ะ
ถูกต้องค่ะการปรับเรื่องของเงินเดือนแรกบรรจุอันนี้ก็จะครอบคลุมเฉพาะข้าราชการไหมซึ่งคุณวุฒิก็จะแตกต่างกันไปปตรีปโทปวชปวสก็ลองไปได้หลักเกณฑ์ของตัวเองแล้วว่าจะอยู่ในหลักเกณฑ์ไหนอัตราเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็จะมีกำหนดอยู่แล้วในส่วนข้าราชการที่เป็นพลเรือนแล้วก็ข้าราชการที่เป็นสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะมีหลักเกณฑ์การจ่ายที่ไม่เหมือนกันด้วยก็ต้องลองไปแลแต่ละกระทรวงแต่ละพื้นที่ว่าการเข้าประชุมการเข้าที่ประชุมจะเริ่มต้นพร้อมขึ้นพร้อมกันด้วยหรือไม่อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะคะส่วนแต่ละพื้นที่ก็สามารถสอบถามงานการคลังของแต่ละพื้นที่ได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ